ค่ะวันนี้นะคะจะมาชงชาเขียวนะคะด้วยเครื่อง Duchess นะคะ ซี เอ็ม หนึ่งสามสองศูนย์ บี นะคะจริงๆแล้วมีเรามีตัวเล็กนะคะไว้สำหรับชงชาแต่ว่าวันนี้จะสาธิตให้ดู นะคะรีวิวให้ดูกระกันนะคะ ว่าเจ้าเครื่อง ซี เอ็ม หนึ่งสามสองศูนย์ บี นะคะเวลาชงชาเราจะใช้ หนึ่งช็อตนะคะใส่เข้าไป นะคะ ชาเขียวนะคะชาเขียวอันนี้จะไม่เต็มช้อนโต๊ะนะคะก็ จะใส่ไปหนึ่ง ก็ถ้าเกิดเทียบเป็นช้อนโต๊ะก็น่าจะประมาณสองช้อนโต๊ะหน่อยๆนะคะ คือเขาจะมีเส้นด้านในนะคะพยายามอย่าใส่ให้เกินนะคะใส่ให้มันอยู่ในเส้นขอบด้านในของ หัวชงของเขานะคะ มาใส่หัวชงเข้าไป นะคะ แล้วก็เตรียมแก้วมารอแล้ว เราชอบแก้วทรงนี้นะคะ เพราะว่ามันคนแล้วมันรู้สึกแบบว่า เข้ากับชอไอ้เจ้าชอเวลาก้นมันแคบอะค่ะเวลาชงแล้วมันไอ้นี่อ่ามันมันจะได้จังหวะ นะคะ ส่วนตัวเนี่ยถ้าชงชานะคะเราจะกลั่นด้วย ตัวแมนนวลตัวนี้นะคะที่มีรูปมือรูปนิ้วตัวนี้ กดลงไปสักแป๊บหนึ่ง ยังไม่ต้องให้น้ำไหลมากเราหยุด นะคะหยุดเพื่อที่จะให้ให้ให้ชานะคะเขา ซับน้ำไว้นะคะ แล้วก็ค่อยกลั่น ออกมานะคะ สำหรับสูตรที่ร้านนะคะ จะกลั่นชาเขียวนะคะให้ได้ประมาณหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะคะเพราะว่าที่ร้านเนี่ยจะเป็นแก้วสิบแปดออนซ์นะคะ อันนี้สูตรชาใครจะใช้ชายี่ห้ออะไรก็ก็ตามสะดวกไปเลยนะคะ ค่ะให้ได้ประมาณร้อยมิลลิลิตรแล้วก็พอ แต่ปกติจะใช้ตัวตัวเล็กตัวนู้นแต่ว่าก็จะใส่ใบชาประมาณเท่าๆกันนะคะ ก็เคาะเอาใบชาออกให้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้สูตรที่ร้านนะคะเราจะไม่ใช้ น้ำตาลนะคะเราจะใช้นมข้นนะคะแล้วเราก็จะเป็น ไม่ไม่หวานมากนะคะ ไม่หวานมากก็จะใช้เป็นช้อนนี้เหมือนเดิม ถ้าถ้าเป็นหวานปกติของร้านนะคะ ของลูกค้าทั่วไปอ่ะก็จะใช้เป็นหนึ่งช้อนโต๊ะ นะคะ ใช้ช้อนเพราะว่ามันจะแบบว่า พอดีกับ หนึ่งช้อนพอดีเลยอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมคะเดี๋ยวนะคะ นะคะ ก็จะใส่ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แต่ว่าอันนี้ อันนี้ทานเองก็จะใช้ช้อน เนี่ยค่ะแล้วก็จะมีลูกค้าบางกลุ่มที่เขาแบบว่าไม่ไม่ทานหวานมากเท่าไหร่อะไรเงี้ย เน้นกลิ่นหอมของชา ก็จะใช้ช้อนนี้ถ้าเป็นลูกค้าที่หวานน้อยไปเลยก็จะใช้ช้อนนี้นะคะเราก็จะมีขนาด เราก็ใส่ นมข้นจืดนะคะคาร์เนชั่น นะคะ ไปจนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะแล้วก็เติมนมสดจืด ไปถึงสองร้อย นะคะ หอมค่ะ ยี่ห้อนี้หอมอันนี้เราเป็นสูตรของร้านนะคะก็จะแบบว่า ผสมผสมหลายๆชาใบชาหลายตัว ก็จะตักน้ำแข็งนะคะ ตักน้ำแข็งแล้วก็ได้แล้วค่ะเนี่ยค่ะก็จะพอดีนะคะประมาณนี้นะคะ ก็จะถามลูกค้านะคะลูกค้าบางคนอาจจะเอาฟองนมไม่เอาฟองนมอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าลูกค้าเอาฟองนมแล้วก็ ก็ตักใส่ นะคะ แล้วก็ใส่เป็นฝาโดม นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ได้แล้วค่ะ เอาทิชชู่เช็ดให้ลูกค้าหน่อยนะคะ ได้แล้วค่ะชาเขียวของร้านเรานะคะ นี่ค่ะ